อ่ะสำหรับใครที่ตามฮานอยนะครับผมเนาะก็ บ่ายนี้ก็ปล่อยมาเหมือนเดิมนะครับสำหรับฮานอย เช้าก็จะเป็น HD สามัคคีแล้วก็สตาร์นะครับ ช่วงเย็นก็จะเป็นแนวทางของรอบดึกแล้วก็ช่วงเช้านะครับของพรุ่งนี้ เมื่อวานนี้ ไล่กาชาดก่อนกาชาด3868เข้าเด่น3นะครับเจาะเกินนะครับ มี39ตัวเน้นนะครับ มา38นะครับ พิเศษนะ0106เข้าเด่น6นะครับเอาแต่70 60 06ไม่ได้เอานะครับโอ้โหมานะครับ แล้วก็ปกติ94กับ21เข้าเด่น9นะครับ เข้า94ตรงๆนะ แล้วก็21บน V 4842 V เข้าเด่น2 42เกินแต้มอ่ะ <laughs> มี25 26 27ออก42พัฒนา ให้3กับ5มา13ล่างนะครับเข้าเด่น3 13ข้างบน585เข้าเด่น5ครับ85โอ้โห อะไรทำไมไม่มา855นะผมเจาะ55ไม่อยู่นะครับ ก็ เข้าเด่นบนล่าง สรุปเมื่อวานเด่นมาหมดนะครับ กาพิ วีพัดนี่เด่นมาหมด มีปกเจาะเข้ารอบเดียว ถ้าเด่นมาก็ยังอุ่นใจอยู่เพราะว่ามันสามารถเจาะเข้าได้นะครับ หาสูตรอีกตัวหนึ่งมาใส่สูตรอีกสูตรหนึ่งมาใส่ก็แล้วกัน แต่ทีนี้มาดูกาชาดวันนี้นะครับกาชาดวันนี้จะเด่นไปที่56ตัวเจาะนะครับ50 51 52 60 61 62 3ตัวนะครับ652เน้น5 52 62แล้วก็ เมื่อวาน26 63มา68 62 52นี่นะ50พิเศษล่ะ พิเศษเขาจะเด่นไปที่56เหมือนกันนะครับตัวเจาะ57 58 59 67 68 69 3ตัว569อันนี้652อันนี้569เฮ้ยมีสิทธิ์นะครับ69นะชอบอยู่นะ69 58 59 68 67เน้น6 ปกติจะเด่นที่ 6 กับ 7 นี่ 62 63 64 72 73 74 3 ตัวนะครับ 7 6 4 นะครับ เน้นที่ 6 นะครับ 6 4 7 4 งั้นก็อาจจะเป็น 6 3 นะครับ 6 2 นี่แหละเด่น 6 VIP 2 รอบสุดท้ายนะครับ VIP เด่นที่ 3 กับ 4 ตัวเจาะนะครับ 38 39 32 48 49 42 3 ตัว 8 4 9 เน้น 4 นะครับ 49 48 49 48 ตัวเดิม เมื่อวานก็ 42 ก็ออกไปแล้วนี่ ไม่รู้อาจจะออกตัวเดิมนะครับ 48 49 38 ครับ พัฒนานะครับ จะเด่นไปที่ 3 กับ 5 เหมือนเมื่อวานเลย ตัวเจาะ 31 32 33 นะครับ 5 ดิ 51 52 53 3 ตัวนะครับ 532 เน้น 3 32 53 52 เนาะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ น่าจะเป็น 532 หรือไม่ก็ 235 สวยสวยงามนะครับ ลุ้นกันเลยนะสำหรับใครที่ตามนอยของวันนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ